ชีวิตห้องเช่ากับท่านนักบุญ เฮ้ย ฉันไม่อยากไปทำงานในวันที่ดีแบบนี้ แต่ก็ยังมีนักบุญหญิงรอฉันอยู่ที่บ้าน ขอให้โชคดีนะคะท่านผู้กล้า ฉันจะทำวันนี้ให้เป็นวันที่ดีที่สุดเหมือนกัน <laughs> โอ้ วันนี้เป็นวันเงินเดือนออกพอดี ใบแจ้งยอดเงินเดือนตุลาคม เอาละ มันก็ไม่ตื่นเต้นขนาดนั้น มันก็ไม่ใช่เงินทั้งหมดของฉันด้วย ค่าเช่าห้องเดี่ยว 600,000 เงินช่วยเหลือผู้ปกครอง 200,000 ดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อการศึกษา 150,000 เงินอุดหนุนเยาวชน 120,000 กองทุนที่อยู่อาศัย 100,000 บัญชีสต็อก 100,000 การขนส่ง 85,000 สาธารณูปโภค 50,000 เบี้ยประกันภัย 40,000 รวม 1,445,000 ยังไงมันต้องมีค่าใช้จ่ายแบบนี้นะ เฮ้ย ฉันหมดตัวแล้ว ฮะ จริงสินะ ฉันลืมค่าบัตรอีกด้วย แย่แล้ว เงินเดือนของฉัน ทันทีที่ได้รับ เฮ้ย ต้องหายวับไปกับอากาศ ด้วยค่าครองชีพของฉันกับสิ่งจำเป็นของนักบุญหญิง ฉันไม่มีเงินจริงๆเหรอเนี่ย ฉันก็อยากไปเดทดีๆสักเดือนละครั้ง ด้วยค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่ามันคงยาก เพื่อจะอยู่กับนักบุญหญิง เงินต้องเต็มกระเป๋า เฮ้ย ฉันจะหาเพิ่มได้ที่ไหนกัน หืม ยูชา ครับ ไปดื่มกาแฟบนดาดฟ้าไหม อ๋อ โอเค หรือว่าเขาจะมีบางสิ่งที่ต้องการบอกฉัน ยูชา ครับผู้จัดการ ฉันเห็นนายกังวลเรื่องเงินเดือน ฉันก็เลยเรียกนายขึ้นมาข้างบน เงินเดือนของผม มันต่ำใช่ไหมล่ะ คุณต้องการเดทกับแฟนของคุณและดื่มกับเพื่อนด้วยใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่แล้วมันต่ำแน่นอน นี่คือข้อเสนอที่น่าอึดอัด แต่ว่างานอาจจะทับถมกัน คุณสามารถทำงานล่วงเวลาได้ จนกว่าจะมีพนักงานคนใหม่เข้ามาได้ไหม เราได้รับแจ้งว่าให้พนักงานสามารถทำงานล่วงเวลาได้ จริงๆเราควรจ้างคนมาเพิ่ม แต่ว่าบริษัท ช่วงเวลาตอนเย็นเหรอ นั่นก็หมายความว่า ว้าว ท่านผู้กล้า นี่คืออะไร ฉันสามารถทำอะไรให้ท่านนักบุญได้มากกว่านี้ 25,000 วอนต่อชั่วโมง ทั้งหมดมี4 ชั่วโมงให้นายต่อวัน งั้นก็100,000ต่อวันสินะ พวกเขาบอกว่าจะจ่ายเงินสดเพื่อปกปิดเรื่องนี้ และก็มันมีเงินความลับ เพราะไม่ได้อนุญาตให้ทำเช่นนี้ นั่นก็หมายความว่าเงินนี้ไม่ได้หักภาษี เอาละ ไม่ได้บังคับ เธอตัดสินใจเองนะ ยูชะ ครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับการพิจารณา ฉันจะลงไปก่อนนะ จิบกาแฟให้หมดแล้วคิดดูก่อน ครับ 100,000 วอนต่อวัน คนอื่นๆก็จะเห็นด้วยใช่ไหม 4 ชั่วโมงต่อวัน ล่วงเวลา 1 เดือนก็ 10 คูณ 5 ก็ 50,000 50,000 คูณ 4 ก็ 200,000 โอ้ ฉันควรหารือกับนักบุญหญิง วันนี้ตัดสินใจแล้ว ท่านผู้กล้า ฉันทำสตูด้วยถั่วเหลืองจากเพื่อนบ้าน โอ้ งั้นเหรอ นักบุญหญิงปรับตัวได้ดีแล้วสินะ รีบล้างมือเร็วเข้า ฉันเพิ่งทำอาหารเสร็จ นักบุญหญิง คะ ฉันมีบางสิ่งที่จะบอกเธอ ฉันคิดแค่ว่ามันจะดีสำหรับการทำงาน แต่ พอเห็นหน้าเธอแล้ว ฉันไม่กล้าพูดออกมา เอ๊ะ มันคืออะไร ท่านผู้กล้าดูเหมือนเศร้าจัง ที่นี่มันค่อนข้างเล็ก และอยู่ยากใช่ไหมล่ะ ไม่ อยู่ที่ไหนก็สบาย ตราบใดที่มีท่านผู้กล้าอยู่ด้วย พวกเราเคยอยู่สถานที่เลวร้ายในระหว่างสถานที่ผจญภัย เราก็ยังอยู่ได้ <laughs> ฉันรู้ ฉันได้รับข้อเสนอให้หาเงินเพิ่ม แต่ว่า มันไม่ดีเหรอคะ ทำไมเธอมีสีหน้าแบบนี้ ไม่ค่ะ กลับบ้านดึกอีกเหรอ ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ แต่ว่านะ เราอยู่ด้วยกันแค่วันละ12 ชั่วโมงเท่านั้นนะ แล้วก็8 ชั่วโมงสำหรับการนอนด้วย นักบุญหญิง ขอโทษสำหรับการบ่นนะคะ ทุกเช้าที่ส่งคุณออกไป ฉันนับถอยหลังหลายชั่วโมง จนกว่าคุณจะกลับมา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา แล้วก็ 11 นาฬิกา ฉันรอมานานเลยนะ แล้วก็รอตั้ง8 ชั่วโมง และฉันต้องรอเป็นเวลานานมาก เมื่อคุณทำงานปกติ ฉันก็มีความสุขอยู่แล้ว ฉันก็ต้องการเหมือนกันนะนักบุญหญิง แต่ว่าเงินเดือนในปัจจุบันของฉันมันไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่าย เราจะถอนเงินออมของเราออกไป และก็จบด้วยวันหนึ่งที่เราไม่มีเงิน แล้วชีวิตเราก็จะพังทลายลง ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ฉันอยากเก็บเงินที่มีทีละนิดทีละหน่อย เพื่ออนาคตที่ดีกว่า เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ละ เนื่องจากนักบุญหญิงเชื่อใจฉัน และเข้าในห้องแคบๆแห่งนี้ สักวันหนึ่ง ฉันก็อยากให้เธอได้อยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ แต่เป็นบ้านที่เหมาะสม ฉันเข้าใจความรู้สึกของนักบุญหญิงเหมือนกัน เธอก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังในโลกของเธอ และมาที่นี่ก็เพื่อพบฉัน ฉันกำลังพูดกับเธอว่า พวกเราจะต้องอยู่ห่างกันให้นานขึ้น พวกเราต้องอดใจรอ เข้าใจนะ นักบุญหญิง ฉันมีความซื่อสัตย์ แต่ฉันจำเป็นต้องพูดมัน ท่านผู้กล้า คุณเก่งมากๆ ที่ช่วยเด็กๆที่ถูกก๊อบบินลักพาตัวไป อ๋อ ก็หมู่บ้านเสนอดาบเป็นรางวัลน่ะ เขียนรายงานดีๆสักฉบับก็เขียนไม่ได้เลยเหรอ ขอโทษครับ ฮีโร่ปกป้องชายแลนเหนือจะได้รับทองคำและเงิน ขอบคุณครับท่านราชา ฉันเหนื่อย ถึงเวลาเล่นเกม นักบุญหญิงจะรู้จักฉันเพียงในสถานะฮีโร่ที่ช่วยโลกของเธอไว้ แต่ตัวตนที่แท้จริงของฉันก็แค่พนักงานออฟฟิศ ฉันต้องบอกความจริงนี้กับเธอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ฉัน ตัวคนเดียวและไม่มีใคร